นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ อเกวโรประกาศลั่น ไม่อยากเหมือน “เป๊ป ยังรักผมอยู่ อเกวโรแจงไม่อยากรับงานโค้ชเพราะไม่อยากหัวโล้นเหมือน “เป๊ป กวาร์ดิโอลา เซอร์คิโอ อเกโร อดีตดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาปฏิเสธรับงานโค้ชเพราะไม่อยากหัวโล้นเหมือน “เป๊ป กุนซือแมนซิตี้ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 เซอร์คิโอ อเกโร อดีตดาวยิงชาวอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาร์เซโลนาจำเป็นต้องจบเส้นทางลูกหนังอย่างไม่เต็มใจด้วยวัยเพียง 33 ปี หลังถูกตรวจพบว่ามีภาวะโรคหัวใจในเกมที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมออาลาเบส 1-1 ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อวันที่ 30 ตุลา 2564 ซึ่งเกมนั้นเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 42 หลังรู้สึกเจ็บหน้าอกและถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอด 14 ปีในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพ การันตีด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย ทำให้หลายคนอยากเห็นเขาผันตัวมารับบทผู้จัดการทีมดูบ้าง ซึ่งอาเกโรก็ออกมาตอบแบบติดตลกว่า ไม่อยากจะหัวล้านเหมือน “เป๊ป กวาร์ดิโอลา อดีตเจ้านายสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับเรือใบสีฟ้า โดยกล่าวว่า มันไม่ง่ายเลยนะ ที่จะเป็นโค้ชดูอย่าง “เป๊ป สิ เขาหัวโล้นเพราะว่าเขาต้องคิดอะไรเยอะแยะตลอดเวลาไง และนี่ก็เป็นคำกล่าวแบบติดตลกของอาเกโรต่อนายใหญ่เรือใบสีฟ้า ในส่วนเส้นทางอาชีพของอาเกโรจะเป็นยังไงต่อไป เราก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับ เพราะยังไง เขาก็ได้ชื่อว่าเคยเป็นนักเตะเรือใบสีฟ้าของพวกเรา และก็เคยเป็นตำนานที่ยอดเยี่ยมของเรือใบสีฟ้าด้วยเช่นกัน แฟนๆ คิดเห็นอย่างไรกับบทสัมภาษณ์นี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน